สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องช่องน้องวายุ Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาดูวายุกินมะม่วงสุกนะครับ <coughs> ซึ่ง คุณยายได้เก็บมะม่วงสุกมาให้นะครับ ว่าการกินมะม่วงของวายุและพลายเทวฤทธิ์ จะเป็นยังไงนะครับ นี่อยู่ในครุนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ แบ่งเท่าๆกันนะครับผม แบ่งให้น้องกินเท่าๆกัน แล้วก็ พลายวายุกินเท่าๆกันนะครับมะม่วงสุกนะครับ ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ให้ควานเก็บขี้ออกก่อนนะครับ ส่วน พลายวายุก็ มันเต้นดิสโก้โยกใหญ่เลยนะครับ มะม่วงสุกนะครับ ช่วงนี้หากล้วยไม่ได้ ควานไปหามะม่วง สุก เก็บมาให้น้องกินบ้าง เป็นอาหารเสริมนะครับ ว่าวายุกับพลายเทวฤทธิ์ จะกินยังไงนะครับมะม่วงเล็กๆดู เจ้าวายุนี่จะเก็บเร็วไหม ก็รอดูเลยนะครับผม เราก็ จะยังไม่เก็บเศษอาหารออกนะครับ เพื่อ จะลองไม่ให้มะม่วง ติดดินนะครับ ที่ล้างมาสะอาดนะครับผม อันนี้ก็ครุของเทวฤทธิ์นะครับ ถอย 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 เราต้องเทให้ที่สะอาดอาดนะครับ ดูนะครับ โอ้ใช้กำใหญ่ๆเลยนะครับ ต้องเทไว้บนอาหารนะครับ มาดูเทวฤทธิ์กินแล้ว กวาดกินมักใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวมาอยู่เจ้าวายุก่อน เดี๋ยว สวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีก่อนดีก่อนครับดีดี สวยก่อนครับสวยสวยดีสวยสวยครับโอ้เก่งมากเอา เราหยิบไม่ทันนะครับ ลูกเล็กนะครับ มาเล่นตะกล้องเลยเนาะ เจ้าวายุมาเล่นตะกล้องนะครับ ดูมือ คอยเก็บกินแล้วครับแวบ ส่วน หยิบทีละลูกนะครับ เป็นยังไงอร่อยไหมวายุหวานไหม นึกว่ากล้วยนะครับชอบกล้วยนะครับ ไปกินไปลูก เจ้าตัวใหญ่กินดีนะครับ เราไม่มีอะไรปูให้นะครับก็ต้อง ใช้เศษขยะ โอ้อิ่มแล้ว เจ้าวายุอิ่มแล้วครับ ไม่ชอบมะม่วงนะครับเจ้าวายุ วันนี้กินอาหารอิ่มมากเลย อยู่อาทมโมซีเวซีเจริญเธอนี่ เวซีปีกลุเนี่ยเธอนี่ หลังจาก กินมะม่วงเสร็จควานก็จะพาลงไปอาบน้ำนะครับผม ขอบคุณแฟน FC ของวายุนะครับที่ส่งค่าอาหารมาให้น้องนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ก็จะให้กินแต่ช่วงเช้าขอบคุณมากๆนะครับช่วงนี้น้องวายุก็อดอาหารด้วยนะครับ ก็ได้นำไปซื้อกล้วยแล้วก็ซื้ออ้อยตามหมู่บ้านนะครับขอบคุณมากๆก็ขอให้แฟนคลับของวายุนะครับที่ฝากค่ากล้วยมาให้น้องขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นฝันยืน อย่าเจ็บอย่าไข้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม วันนี้เจ้าวายุกินมะม่วงอิ่มนะครับ ส่วนเจ้าหนุ่มน้อยพลายเทวฤทธิ์ยังไม่อิ่ม รักวายุ และสงสาร วายุก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผม ส่วนเจ้าตัวใหญ่ก็กินหมดแล้ว เองอยู่อาทมโมเนี่ยตุกในตุกปองมอเองนะไอ้สไลด์อาทมโมซีนะเลย ภาษาสวยนะครับ ก็จะให้ พระเจ้าวายุ กินอิ่มแล้วกินเยอะแล้ววันนี้ก็จะให้พลายเทวฤทธิ์มาช่วยกินนะครับ หลังจากนั้นก็น้องก็จะไปเล่นน้ำ จะเดินเล่นตามหมู่บ้านนะครับ ส่วนควานก็จะไปหาหญ้าต่อ พลายเทวฤทธิ์นอนลงเลยนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ นะครับ อันนี้ก็ให้น้ามาช่วยกินนะครับผม น้ายังไม่อิ่มตัวใหญ่นะครับ ดูหน้าหลาน กินด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ขวานก็กำลังจะออกไปดูหน้าหลาน หลานก็ชอบยืน ชอบอยู่แต่ใต้คอน้านะครับ ชอบอยู่ใต้ท้องน้าใต้คอน้า ชอบอยู่ชอบดิ้นชอบแกล้งน้าแต่น้าก็เป็น ช้างที่ใจดีนะครับ อยู่กับหลาน ควานก็จะพาน้าหลานออกกำลังกายแล้วนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ที่ส่งค่ากล้วยมาให้น้องนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้แฟนคลับของวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นฝันยืน ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ผมอย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้หายจาก โรคภัยอันตรายทั้งปวง วันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ